สัปดาห์ที่ เจ็ด หน่วยสุขสดใสในร่างกาย วันพุธที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคุณครูยุพาเอี่ยมเจริญสุข และคุณครูยุวดีนามอาสา
ฉันมีตาฉันจึงมองเห็น และมีคิ้วอยู่เหนือตา ฉันมีหูฉันจึงได้ยิน และมีจมูกเอาไว้ดม ฉันมีปากเอาไว้พูดคุย และมีแขนเรามากอดกัน ฉันมีขาไปเดินเล่นกัน นี่ลำตัวกับหัวเรา
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปอในหน่วยสุขสดใสในร่างกาย หน่วยเสริมประสบการณ์ย่อยเรื่องหูนะคะ หูเป็นอวัยวะประสาทสัมผัสทั้งห้า หน้าที่หลักคือการรับเสียง ซึ่งการทำงานของหูเริ่มจากที่เสียงเข้าไปสู่รูหู ผ่านรูหูชั้นกลาง สุดท้ายผ่านไปยังรูหูชั้นใน เสียงที่ผ่านเข้ามาจะถูกแปลงเป็นกระแสไฟฟ้า ส่งไปสู่เส้นประสาทสู่สมอง เพื่อให้สมองแปลงเป็นข้อมูล เป็นเสียงต่างๆที่เราได้ยินกันนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ หูยังเป็นอวัยวะที่ช่วยในการทรงตัวของเราอีกด้วยนะคะ ดังนั้นเรามารู้จักการดูแลรักษาหูของเรากันดีกว่านะคะ หนึ่ง ใช้การเช็ดแทนการแคะนะคะ อย่าใช้สิ่งแปลกปลอมแคะหรือแหย่เข้าไปในรูหูนะคะ เพราะจะทำให้หูเราอักเสบได้นะคะ สอง อย่าให้น้ำเข้าหู อาจทำให้หูเราอักเสบและเยื่อบุแก้วหูเราทะลุได้นะคะ สาม ออกห่างจากเสียงดัง เพราะเสียงดังอาจจะทำให้ประสาทหูเราเสื่อมได้ สี่ ทำความสะอาดอย่างถูกวิธี ด้วยการใช้ไม้ปั่นหู และน้ำมันมะกอกนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอจะจำกันได้ไหมว่าประโยชน์ของหู มีหน้าที่อะไร และมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมดูแลรักษาหูของเราอย่างถูกวิธีด้วยนะคะ ในวันนี้ครูปอก็มีใบงานระบายสีมาฝากเด็กๆเช่นเดิมนะคะ เมื่อระบายเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ เป็นรูปภาพการระบายสีของใบหูนั่นเองนะคะ คุณครูจะรอดูนะคะ และในช่วงสถานการณ์โควิดที่กำลังแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องอย่างนี้นะคะ คุณครูอยากฝากเด็กๆด้วยนะคะ อย่าลืมใส่แมสเวลาออกจากบ้าน หลังจากออกจากบ้านกลับบ้านแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดร่างกายอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่จะติดต่อกับเราได้นั่นเองนะคะ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ